โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับ บ้านหนุ่มน้อยอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมาดูเครื่อง X-Max ประกอบกันนะครับผมซึ่งไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือไม่เสร็จนะครับแต่ก็จะให้ดูว่าเพราะว่าบางคนก็ไม่เคยดูเนาะว่าเป็นเครื่อง X-Max มันเป็นระบบไหนเนาะว่า โซ่อะไรมันมันใช้ระบบไหนในการสตาร์ทติดเครื่องหรือลูกสูบเป็นอะไรไงนะครับ วันนี้เราอยู่กับรถลูก เท่านี้ นี่ อันนี้ก็เป็นลูก อันนี้เขาใช้ลูกยี่ห้ออะไรนี่ แอล เอช เค นะครับผมนี่ เป็นลูก แอล เอช เค นะครับผมซึ่งลูกสูบ ถ้าดูด้วยตาก็ลองทายกันมาดูนะครับว่าเท่าไหร่ก็ มัน เจ็ดสิบขึ้นแน่นอนน่ะ นี่นะครับผมไปเดี๋ยวเราจะพาไปดูเครื่องของมันนะครับผมว่ามีอะไรบ้างตอนนี้กำลังวัดปลอกลูกสูบนะครับผม วัดแหวนระยะห่างของแหวนนะครับผม อยู่กับ X-Max ลูกเจ็ดสิบเก้ามิลนะครับผม นี่ นี่ก็เป็น ฝาสูบนะครับผม X-Max มันมีสี่วาล์วมันกี่แคมไว้หนุ่มตัวนี้
ชิ้นเดียวนะ
แคมเดียวเตะคู่ใช่ไหม นี่เป็นแคมเดียวนะครับผม X-Max เออ บางคนอาจจะสงสัยว่า มันมีสี่วาล์วทำไมมีแคมเดียวนะครับมันเป็นตัวเตะคู่นะครับอันนี้ มันไม่เหมือน ซี บี เนาะถ้า ซี บี มันสองแคมใช่ไหม นี่มัน จะเป็นแบบ นี่คู่นี้เตะตัวนี้ คู่นี้เตะตัวนี้ไอเสียก็เตะเป็นคู่กันไปไอดีก็เตะเป็นคู่ แล้วก็แล้วก็แล้วก็นี่เป็นเสื้อสูบครับลูก เจ็ดสิบเก้ามิล นี่กำลังประกอบครับรอบที่แล้วรอบที่แล้วมันลูกเท่าไหร่วะเจ็ดหกใช่ไหม ใช่ไหม ตอนนั้นมันเจ็ดหกใช่ไหม เจ็ดหกวิ่งเท่าไหร่วะร้อยแปดสิบถึงไหมวะ
ไม่รู้เลย
จำไม่ได้วะ
นานแล้ว
เออมันนานแล้วแต่มันก็ประมาณร้อยเจ็ดสิบกว่าถ้าจำไม่ผิดนะครับ
ร้อยเก้าสิบสี่
โอ้
ใช่ไหมล่ะ
ไอ้จุ้ยบอกร้อยเก้าสิบสี่ไว้หนุ่ม
ใช่ไหมเนี่ย
อ๋อนั่นมันรอบที่เองประกอบไงไอ้จุ้ยหนุ่มประกอบไม่ถึงหรอก
ครับ
นี่นะครับเป็นก้านเอ๊ะทำไมก้านเป็นอย่างงี้วะคล้ายๆก้านฟอร์ดเลยเนาะ
ไหน
เนี่ย
ก็อะไรนั่นไง
ไม่หมายถึงทรงก้านเนี่ย
เออเดี๋ยวไป
อันนี้ก้านอะไรวะ ฮะ
ฮะ
ก้านอะไร
กระสัว หนุกตกเลย
ก้านสูบหรือมึงสูบ
เดี๋ยวเดี๋ยวโทรบอกนะแป๊บนึง
ฮะ ช่วงนี้ในร้านไม่ค่อยมีนะครับรถเออเป็นรถท่อดังอะไรนะครับอยู่ร้านก็จะเอาออกหมดแล้วนะครับ
ลูกใหญ่เท่าเดิม
ใช่ตอนนี้เป็นลูกใหญ่ท่อเดิมเพราะในร้านตอนนี้เหลือแต่ไอ้คนเยี่ยวม่วงครับนั่งทำรถอยู่ เลิกม่วงยังนี่
มันพูดถั่วเข้ามาฮะ
<laughs> นี่นะครับ กำลังประกอบนี่ก็ลองประเก็นตีนเสื้อไปแล้ว เสร็จไหมนี่วันนี้ ได้ติดเครื่องไหมวันนี้ อ้าวเดี๋ยวจะรอดู
บอมลังสิต
นี่ครับกำลังประกอบลูกเข้าไปแล้วนี่เป็นลูกสูบ
มีช่างว่อมมากไอ้
เออจ้าบเลย
หาใครวะ บอมลังสิต
วันนี้เราก็จะเห็นภาพประวัติศาสตร์นะครับก็คือหนุ่มจับอะไรรถนะครับผม เป็นภาพประวัติศาสตร์ซึ่งเจ้าของรถก็ไม่น่าได้เห็นเจ้าของรถก็มานั่งดูด้วยนะครับวันนี้ คือมันสุดยอดจริงๆครับวันนี้ต้องแบบวันนี้วันที่เท่าไหร่วะต้องลงจารึกไว้นะครับว่าวันนี้หนุ่มนั่งจับรถนะครับผม ไอ้จุ้ยมันก็จะว่ามันประกอบดีกว่าเองแหละเนาะตามสเต็ปเนาะใช่ไหม
ลองหายดูวะรอบนี้ไอ้จุ้ยหมา
เออ ประกอบไม่ดังปุ๊บเอาแล้วก็กูบอกแล้วถ้าให้กูทำแต่แรกก็แล้วแต่มันไม่ทำเนาะ
ใครด้วย ไอ้จุ้ยหมาแน่นอนเลย
อืม เอาแล้วเด้อ
งั้นผมเชื่อให้เขา
เวนพับเอ้า ยังยังยังไม่เข้า เอาอะไรเอาอะไร นี่กำลังดันลูกสูบเข้านะครับผม
เป็นไรบ้าง
ดูมันนี่รำคาญมากเลย
ในติ๊กต็อก
นี่น่ะ
มึงเรียนซ้ำชั้นหรือเปล่า
ใช่ไง
ใช่หนุ่ม
ใช่เรียนซ้ำชั้น แล้วก็มสามก็ไม่จบเลยเนี่ยตอนนี้
เฮ้ย ใช่ไหม
เลิกเรียนเถอะนะ
ก็เลิกแล้ว
ฟ้าเข้ามาครับ เลิกเรียนเถอะนะ
ติดเครื่องครั้งแรกครับเงียบกริบ เงียบไหมเงียบอยู่เนาะ เงียบไหม
เนี่ยผมรู้
ฮะ ไอตอนที่ประกอบเมื่อกี้มันดังไหมรอบที่แล้ว เออ เสียงแซ่บเนาะ
เล่งไปโหลด
เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันครับผม
ในสนามเท่านั้นนะครับ
อันนี้รถแข่งนะครับเอาไว้แข่งในสนามวิบาก เอาไปลงมอเตอร์คอร์สครับ เสียงเหมือนพวกโซนิกสีวาวเลยเนาะ นี่ก็เป็นการติดเครื่อง
เอาพอเนี่ย
run-in ไว้อยู่นะครับผม นี่ run-in ไว้อยู่นะครับผม
เอาลงมา
นี่เรือนก็เป็นเรือนล้วงไหมอันนี้เรือนเดิมหรือเรือนล้วง พนม อันนี้เรือนล้วงมาแล้วนะครับผม นี่วาล์วน้ำก็เปลี่ยนแล้ว ลูกแปดสิบนะครับไม่ชัก เฮ้ยไม่ใช่เจ็ดเก้าลืม เกือบเกือบแปดสิบกว่าแล้วเนี่ยเมื่อกี้นี่
ทีแรกแปดสิบบอกไป
ทีแรกแปดสิบแล้วแล้วทีนี้ตีปอกใหม่ครับนี่
ไม่แรงไม่แรง
ถ้าเลิกงามยามดีหรือว่า เขาเลิก จับเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวจะเทสให้ดูครับตอนนี้ไม่ไหวครับ อันตรายอันนี้ประกอบเอาไปจอดไว้ เก็บเงียบเก็บเงียบรอสนามเท่านั้น
บอกบอกเบาๆด้วยไม่ต้อง
อืม นี่ฟังเสียงฟังเสียงนิดหนึ่ง อืม นี่รอบอยู่ พันนิดๆนี่มันเร่งไว้ก่อนครับ นี่ครับวันนี้เราก็ประกอบรถเสร็จแล้วนะครับในสตาร์ทโชว์เตะบึ้มไหมวะ ฮะ สตาร์ทดูหน่อยจะฟังเสียง
แต่ก็ไม่มี
อะไร เออเงียบกริบเนาะ
แปดสิบอ่ะตอนยังยากกันรอบที่แล้วนะ
คนประกอบมาคนละชั้นเนาะ
เยอะคนประกอบมาคนละชั้นน่ะเออ
ยามยามยามแล้วเสียง
เอาไปว่าปั้นไอ้จุ้ยมาไม่ดีอย่างงี้ว่าไอ้จุ้ยประกอบไม่ดีเนาะ
เจ้านัก
มันได้
แค่ละห้าสามอยู่
ฮะ อะไรนะ
ห้าสาม
ทำไมอะไรห้าสาม
ห้าสามของมัน
อ๋อให้มันหมอบ X-max มันหมอบได้ไหม
แค่แค่ห้าสามกับมันหรอกแกกล้าไหมเอา
โอ้ เร็วกว่าเยอะ
มาช่วย
ไปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ได้แค่ประกอบรถนะครับส่วนเพชรไล่รถก็คงต้องรอสนามเปิดแหละวันหลังนี่ก็เดี๋ยวไปขี่ดูนิดๆหน่อยๆโอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมนะครับผมแอดห้าห้าฟีฟ่าเกมนะครับอย่าลืม
กลับบ้านแล้วเมียโทรมาแล้ว
แอดห้าห้าฟีฟ่าเกมไปเดี๋ยวปล่อยให้มันไปลองขี่ดูก่อนแล้วเดี๋ยวอาการเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาเล่าบอกอีกทีหนึ่งครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมครับ